ท่านก็เดินทางต่อไปยังกรุงเทพ แล้วก็เข้าพำนักจำพรรษาอยู่ที่วัดสัมพันธวงศาวาสหรือวัดเกาะ เพื่อศึกษาพระปริยัติธรรมเพิ่มเติม แต่ศึกษาอยู่ได้ไม่นานท่านก็เลิก เพราะว่าจิตใจของท่านเอนเอียงไปในทางธุดงค์กรรมฐานมากกว่าเสียแล้ว จึงเพียงแต่อยู่ปฏิบัติธรรมและโปรดญาติโยมที่วัดสัมพันธวงศ์เท่านั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นภายหลังจากที่ออกพรรษาแล้วท่านก็เดินทางกลับ เมื่อเดินทางถึงจังหวัดลพบุรี ท่านได้พำนักอยู่กับพระอาจารย์อ่ำ หรือว่าพระเทพวรคุณเจ้าอาวาสวัดมณีชลขันธ์ เป็นเวลาประมาณ 3 เดือน ระหว่างนั้นทั้งสองท่านได้แลกเปลี่ยน
<coughs> วันนี้ได้มา
สูงต่อ
แช่เท้า
และจากนั้นพระอาจารย์อ่ำได้
ที่วัดกลาง
ไปพำนักที่ถ้ำอะไร
โดยพระครูโกศลวิหารคุณ ร่วมกับพระภิกษุพระสามเณรภายในวัด ได้ทำจัดกิจกรรมการแช่เท้าด้วยสมุนไพร ซึ่งมีสมุนไพรอยู่หลายอย่าง เช่นมีขมิ้น มีใบมะกรูด มีเกลือ เท้านี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเป็นศูนย์รวมประสาท เพราะว่าจะเป็นเส้นประสาทที่ไปหัวใจ ไปตับ ไปปอด ไปไต ไปอะไรต่างๆ ไปกระเพาะ ส่วนมากจะเริ่มไปจากฝ่าเท้า ตรงกลางฝ่าเท้า ถ้าเรากดฝ่าเท้า บริเวณกลางฝ่าเท้านี้จะทำให้เลือดลมของเรานี่วิ่งสะดวก สมุนไพรอันนี้ก็เป็นการไปกระตุ้นเส้นประสาทของเราให้เลือดลม เส้นประสาทของเราที่มันชำรุดเสียหาย ก็จะได้รับการกระตุ้นให้มันดีขึ้น เท้ามึนเท้าชาที่เป็นจากโรคเบาหวานก็จะดีขึ้น โรคความดันต่างๆก็จะดีขึ้น โรคหัวใจก็จะบรรเทาขึ้น เพราะว่าเส้นประสาทที่อยู่ฝ่าเท้าของเรานี่ก็จะได้รับการกระตุ้น ดังนั้นจึงขอเชิญชวนสาธุชนทั้งหลายทั้งปวง ได้มาร่วมกิจกรรมการแช่เท้าโดยการดูแลของพระภิกษุสามเณรภายในวัดร่วมกับชาวบ้านใกล้เคียง ที่ได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมประเภทนี้ขึ้น ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะ ที่วัดทุกวัดนี่สมควรที่จะดำเนินการต่อไป เพราะว่าเท้าของเรานี่เป็น เป็นอวัยวะที่เราใช้มากที่สุด เนี่ย ยืนเดินนั่งนอน ไปไหนมาไหนนี่ เท้านี่เป็นสำคัญ บางวันบางรูปบางคนบางท่านนี่ ไม่ดูแลรักษาเท้าตัวเองเลย เหมือนกับอาตมา วันนี้รองเท้าแตก แต่ส้นเท้าแตก เดินก็ลำบาก เนื่องจากว่าขาดการมาแช่เท้าอยู่ 2 สัปดาห์ ดังนั้นธรรมชาติก็เลยลงโทษเลย เท้าแตกเลย ได้มาครั้งก่อนก็สองครั้ง บางครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม แต่เว้นว่างไม่มาอยู่ 2 สัปดาห์ วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้มาแช่เท้าเพื่อเป็นการรักษาธาตุขันธ์ของตัวเอง เป็นการรักษาเท้าของตัวเอง ขอเจริญพร
นอกจากนี้ยังมากไปด้วยพระ